สวัสดีครับ พบกับรถตู้ VIP รอง 289 นะครับ วันนี้ผมพา รถตู้หลังคาสูงปี 2009 นะครับ มานำเสนอ FC นะครับ ภายใน เพิ่งแต่งหลังคาเสร็จใหม่ๆเลยนะครับ นี่ ได้เป็นอ่างสองอ่าง นะครับ เป็นอ่างปลานะครับ เป็นเบาะ สี่แถวนะครับ ทรงมิกกี้เมาส์นะครับ สีครีมตัด น้ำตาลนะครับ นี่ ครับ สวยๆ งามๆพี่น้อง แอร์บัสพร้อมครับผม ได้แอร์บัสด้วยนะครับคันนี้ประตูดูดนะครับ นี่ สวยไม่สวยดูเอานะครับ ตามภาพเลยนะครับ ให้ภาพบรรยายก็แล้วกันเนาะ ปี 09 ป้ายฟ้านะครับ เครื่องยนต์ 2005 ดีเซล เกียร์ธรรมดา ราคา 435,000 บาทเท่านั้นนะครับ ได้เป็นล้อแม็กขอบ 17 ของ Fortuner นะครับ สีเทา นี่ แปลงหน้าเป็นปี 14 สวยๆหล่อๆเลยนะครับ สีสันเก็บให้ใหม่ทั้งคันเลยนะครับ ไม่มีริ้วไม่มีรอยแล้วครับ ทั้งคันเลยนะครับ บอดี้สวย บอดี้บางนะครับ แปลงหน้าเป็นปี 14 เรียบร้อย นี่ มาดูภายในนะครับ ว้าว ภายในนะครับ ได้เป็น จอ Android 10 นิ้วด้วยนะครับ นี่มี Android แล้ว ได้แอร์บัสแล้ว ประตูดูดแล้วนะครับ พรุ่งนี้ผ้าม่านมาติดนะครับ นี่ครับ สวยๆหล่อๆเลยนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ ไฟแสงสี ครบ เลยนะครับ ภายใน สเกิร์ตรอบคันนะครับผม นี่ งามๆ 400,000 ต้นๆเท่านั้นเองนะครับ ได้เป็นเบาะสี่แถวนะครับ นี่ หลังคา เพิ่งแต่งมาใหม่ๆเลยนะครับ สนอกสนใจโทรเลยครับ 0813982928 นะครับ รถเราจอดขายอยู่ที่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี สนใจโทรเลย 0813982928 นะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาดูขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนรีวิวด้วย ขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ เราไม่อยากบอกว่ารถของเราดีนะครับ อยากให้ลองมาขับลองมาขี่แล้วท่านจะติดใจเชียบสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ บ๊ายบาย